ผมก็เลยจะบอกว่าทุกอย่างที่เป็นปัญหาผมไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาครับผมกลับมองว่าฝนตกดีซะอีกเขาจะได้ไม่ต้องไปไหนเขาจะได้อยู่ที่บ้านแต่ช่วงครั้งแรกที่ทำธุรกิจทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ไปหาผู้มุ่งหวังช่วงแรกๆครับ ภาวนาในใจขออย่าให้อยู่ขออย่าให้อยู่ขออย่าให้อยู่พอไปถึงครับเขาล็อกกุญแจบ้านโอ้โล่งใจครับไม่อยู่นะครับนั่นคือช่วงแรกของการทำธุรกิจนะครับแต่ผมก็สู้ครับผมเพราะผมเชื่อว่ากิฟฟารีนสามารถตอบสนองความฝันของผมได้นะครับนี่คือช่วงแรกนะครับงานภาคสนามครับผมทำสม่ำเสมอนะครับตรงนี้ไร่อ้อยผมก็ไปนะครับผมไปทุกที่นะครับขัดหน้านวดหน้าก็มีแต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้ผมไปขัดหน้านวดหน้าให้ภรรยาเขาเนี่ยผมกลัวจะออกจากบ้านเขาไม่ได้นะครับนะฮะหน้าที่หลักก็คือเป็นของคุณจิตติพาไปนะครับทำสม่ำเสมอแบบนี้ครับนะครับและที่สำคัญเลยครับผมเองก็พาทีมงานเข้าเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เรารู้จากที่ไหนต้องพาเขามาเรียนรู้ครับนะครับต่อให้วันนี้ถ้าเรารับมาเนี่ยแล้วเราไปถ่ายทอดเองบางที ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ผมก็พาทีมงานเข้ามาเรียนรู้แบบนี้ครับวันนี้ทีมงานก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโชว์ตัวสักนิดหนึ่งครับอยู่ด้านหน้านะครับ นะครับ เราเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหลักการในการทำงานนะครับคุณหมอจะบอกเสมอว่าวันนี้ I do คือทำให้เขาดูครับ we do ดูเขาทำแล้วก็ให้เขาทำเองครับหลักการนี้มันเหมือนกับวันนี้เรา สอนเขาตกปลาครับถ้าวันนี้เราตกปลาให้เขาตลอดเวลาเนี่ยแล้วเขา ถ้าเราไม่อยู่เขาตกปลาไม่เป็นเขาจะมีกินไหมครับก็คงไม่มีแต่วันนี้เขาตกปลาเป็นไม่มีเราเขาก็ทำได้ทุกท่านว่าจริงไหมครับ จริงครับนี่คือหลักการทำงานนะครับทำแบบนี้ครับทีมงานของผมก็สามารถที่จะไปทำธุรกิจเองได้ครับโดยที่ผมไม่ต้องไปเขารู้วิธีการแล้วครับว่าเขาจะต้องทำยังไงนี่คือวิธีการที่ชัดเจนจริงๆครับที่ Giffarine บอกเสมอมานะครับ และวันนี้ผมอยากจะบอกว่าที่ Giffarine นั้นคือสังคมแห่งความสุขครับเขาบอกว่าทำงานมาเลยครับถ้าเหนื่อยนักก็พักสักหน่อยครับผมนะครับแล้วก็เขาบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับธุรกิจ Giffarine นะครับเราร่วมแรงร่วมใจกันอยู่ตลอดเวลาครับนะครับ น้ำจะท่วมโรงงานใช่ไหมครับ บริษัทก็ส่ง message มาครับผมเองไม่ลังเลเลยครับที่จะไปช่วยบริษัทก่อกระสอบทรายครับผมก็ไปประมาณ สิบโมงพี่ๆหลายๆท่านในที่นี้ก็ผมก็ก็เห็นว่าเราก็ไปช่วยกันนะครับตรงนี้ครับผมไปตั้งแต่เช้าเลยครับก็ขยันขันแข็งครับพร้อมเต็มที่วันนี้เราจะต้องช่วยโรงงานของเราให้ได้ครับช่วงเช้าเป็นแบบนี้แต่พอช่วงบ่ายเป็นแบบนี้ครับ ครับ เขาบอกว่านะครับช่วงนั้นนะครับเถาวัลย์เปรียงขายดีมากนะครับ ปวดหลังปวดเอวไปตามๆกันแต่ผมก็ภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยโรงงาน Giffarine ของเรานะครับ อยากจะบอกทุกท่านว่าสิ่งที่ผมได้รับจากธุรกิจเครือข่าย Giffarine นั้นนะครับ วันนี้ครับ Giffarine บอกว่าถ้าทำงานแล้วมีโอกาสได้รับโบนัสครั้งละ หกหมื่น บาทผมก็รับมาแล้วสามครั้งครับ และคันนี้คือมอเตอร์ไซค์รถยนต์คันแรกของผมนะครับช่วงหกเดือนแรกที่ทำธุรกิจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทำธุรกิจนะครับจนเป็นวีนัสนะครับผมก็ซื้อคันนี้ครับ ครับแล้วพอเป็นวีนัสเป็นแซเทิร์นก็เป็นคันนี้ครับนะครับวีออสนะครับผมนะครับ ในช่วงระยะสี่ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศกับธุรกิจกิฟฟรีนะครับตรงนี้ผมอยากจะบอกว่าทุกครั้งเนี่ยครับผมเคยบางครั้งช่วงที่ผมขับแท็กซี่เนี่ยผมขับแท็กซี่พาผู้โดยสารไปสุวรรณภูมิครับ ได้แต่บอกกับตัวเองว่า เราเนี่ยได้แค่ขับแท็กซี่ ไม่มีโอกาสหรอกจะได้ขึ้นเครื่องบินครับ แต่วันนี้ครับทำธุรกิจกิฟฟรีมีโอกาสขึ้นเครื่องบินไปท่องเที่ยวต่างประเทศครับ นะครับอ่าตรงนี้จะเป็นสิงคโปร์นะครับครั้งแรกเลยนะครับก็คุณจีนิพาก็ไปเที่ยวนะครับนี่คือบรรยากาศที่สิงคโปร์นะครับครั้งต่อมาก็คือไปฮ่องกงนะครับผมนะฮะแล้วก็ต่อมาก็ไปยุโรปครับประเทศรัสเซียนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ผู้สมัครหลักของผมเนี่ยครับคุณจินิพาเนี่ยครับก็สามารถที่จะผ่านเข้ารอบการแข่งขันเนี่ยครับ sales contest นะครับก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้การสร้างความสำเร็จนั่นคือเราไปช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จครับนั่นคือความสุขของทีมงานนะครับผมอยากจะบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งครับของทีมงานที่วันนี้เนี่ย นะครับเขาก้าวเข้ามาแล้วเราก็ช่วยเหลือให้เขาประสบความสำเร็จครับ หลายๆคนบอกว่าพี่จะทำได้หรือเปล่า แต่ผมบอกว่าพี่นี่แหละทำได้แล้วเขาก็เชื่อในสิ่งที่เราบอกนะครับเขาก็ประสบความสำเร็จได้นะครับได้ประดับเข็มต่างๆหลายๆท่านเลยแล้วก็โบนัส หกหมื่น บาทก็มีทีมงานที่ได้รับ หกหมื่น บาทสองรหัสด้วยกันนะครับตอนนี้ก็มีที่กำลังจะรับอีกก็หลายคนเลยนะครับ แล้วก็ช่วยให้ทีมงานเนี่ยครับชนะการแข่งขันท่องเที่ยวฮ่องกงถึงสองรหัสนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ครับต้องบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากครับได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Space Mountain ครับ มีพี่อยู่ท่านหนึ่งครับชนะการแข่งขันเนี่ยมาจากแกลงครับจังหวัดระยองครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบร่างกายกำยำครับแต่พอเล่น Space Mountain เสร็จท่านเป็นลมครับ <laughs> คือมันจะเหวี่ยงแล้วเราไม่สามารถที่จะมองเห็นอะไรเลยนะครับ พี่ๆหลายๆท่านก็คงได้ไปเล่นตรงนี้มานะครับผมเองก็เกือบจะเอาไม่อยู่เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานวันนั้นก็ใส่ชุดแดงไปช่วงตรุษจีนพอดีนะครับก็วันนี้ชิคกี้กิฟฟรีเนี่ยครับผมอยากจะบอกว่าเป็นชีวิตที่เลือกได้ครับ เลือกได้ยังไงครับวันนี้คือชีวิตที่ดีกว่าครับ ชีวิตที่ดีกว่าถ้าวันนี้ถ้าผมไม่ทำกิฟฟารีนผมคงไม่มายืนตรงจุดนี้ได้คงไม่มีวันนี้ได้ครับนี่คือสิ่งที่ดีกว่าในวันนี้คือวันนี้ผมมีโอกาสได้เที่ยวทั่วไทยครับ นะครับตรงนี้จะเป็นที่ภูเก็ตนะครับต้องบอกว่าตอนขับแท็กซี่นะครับอยู่แค่แค่กรุงเทพปริมณฑลครับแต่พอทำกิฟฟารีนวันนี้ไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะเป็นบรรยากาศต่างๆต้องบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องบอกว่าคุ้มค่ามากๆครับกับการที่เราได้ก้าวเข้ามานะครับ แล้วก็รางวัลชีวิตตรงนี้ครับ ตอนนั้นแต่งงานนะครับทำกิฟฟารีนมายังช่วงนั้นแต่งงานได้ห้าปีครับ ก็ประสบความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนครับ แต่ไม่มีโอกาสได้ฮันนีมูนพอทำกิฟฟารีนครับได้ฮันนีมูนที่ประเทศรัสเซียครับผมเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยกอดกันมันร้อนไปกอดกันที่นู่นหนาวดีลบลบหนึ่งองศาอย่างเงี้ยครับนะครับสั่นเลยครับตรงนี้ครับก็ตรงนี้เป็นภาพแห่งความอบอุ่นนะครับที่ผมต้องบอกว่าประทับใจจริงๆนะครับแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับน้านายนะครับคุณลี่นะครับแล้วก็ผู้บริหารหลายๆท่านนะครับผมตรงนี้นะครับบรรยากาศต่างๆวันนี้สวยงามมากนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับผมก็เขาบอกว่ากิฟฟารีเนี่ยทำงานเป็นทีมก็จะประสบความสำเร็จด้วยกันเป็นทีมครับวันนี้ผมทำงานกับ upline กับ sideline เราก็ประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วก็คุณหมอก็จะมีงานเลี้ยงนะครับสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับก็ได้แต่งชุดแฟนซีด้วยนะครับตรงนี้นะครับเป็นงานเลี้ยงที่ต้องบอกว่านะครับตื่นเต้นมากๆผมเองครับเป็นคนไทยไปอยู่ยุโรปครับวันนั้นไปอยู่รัสเซียครับช่วงนั้นละคร นางทาสกำลังดังครับช่วงนั้นนะครับผมก็จัดการแปลงกายเลยครับเป็นคุณหลวงนะครับแต่วันนั้นเกิดความเข้าใจผิดครับผมเรียกคนนี้ว่าอีเย็นนะครับจบเลยครับวันนั้นกลับมานี่โดนเลยนะครับ เขาแต่งเป็นคุณหญิงแย้มนะครับผมไปเรียกเขาอีเย็นนะครับจบเลยครับนางทาสนะครับตรงนี้ก็ แล้วก็จะได้ไปทานอาหารที่ ตรงนี้ครับเป็นภัตตาคารเป็นวังครับผมนะฮะผมจำชื่อวังไม่ได้แล้วตรงนี้เขาบอกว่าไปรัสเซียเนี่ยต้องไปกินไข่ปลาคาเวียร์กับวอดก้าครับผมนี่ครับ ได้โอกาสครับผมนะฮะเขาก็มาเสิร์ฟครับเราก็แต่งชุดเหมือนคุณหญิงคุณนายนะครับผมนะฮะตรงนั้นถือว่าสุดยอดแล้วครับก็ทานไข่ปลาคาเวียร์ครับเขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าไข่ปลาคาเวียร์นี่เป็นอย่างไรครับวันนี้ออกไปครับไปซื้อน้ำมันปลาแล้วกัดให้แตกนะครับไข่ปลาคาเวียร์นะครับก็คุณหมอก็กล่าวคำอวยพรให้กับพวกเราด้วยนะครับ และตรงนี้ครับคือความภาคภูมิใจสูงสุดผมเองเคยทำงานประจำครับ เจ้าของบริษัทเนี่ยครับไม่เคยที่จะมาใกล้ชิดเลยครับ นะครับเขาเดินมาเรามีหน้าที่คือไปทำตามหน้าที่ของตัวเอง ถ้าเกิดเราอู้เนี่ยเราโดนนะครับแต่วันนี้ทุกท่านเชื่อไหมครับทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วได้ไปท่องเที่ยวครับ คุณหมอได้เป็นกันเองกับเรามากครับผมนะฮะเราทานอะไรคุณหมอก็ทานแบบที่เราทานนะครับไม่เคยแบ่งเลยครับผมคุณหมอเดินเราก็เดินนะครับเราเดินท่านก็เดินนะครับเผลอๆท่านเดินไวกว่าผมอีกนะครับท่านแข็งแรงมากครับก็เป็นความประทับใจนะครับซึ่งหาไม่ได้เลยถ้าวันนี้ถ้าผมไม่ได้ทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ ตรงนี้ครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับที่ผมทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยครับ ผมมีแรงบันดาลใจครับ ผมเองครับมีแรงบันดาลใจมีแรงผลักดัน นี่คือลูกชายของผมครับที่วันนี้เนี่ยเขากำลังจะเจริญเติบโตเขากำลังต้องการที่จะมีอนาคตที่ดีครับ และนี่คือคุณแม่ของผมครับ คุณแม่ของผมเนี่ยครับท่านก็อายุมากแล้วครับ นะครับ ก็ยังไม่เอ่อผมก็ไม่เอ่อผมก็ถือถือว่าวันนี้เนี่ยผมจะต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้คุณแม่ผมมีความสุขให้มากที่สุดนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคู่ชีวิตของผมนั่นเองครับ นะครับ เป็นคนที่เคียงข้างนะครับเราปฏิญาณกันไว้ว่าเราจะเคียงข้างและประสบความสำเร็จในธุรกิจไปพร้อมๆกัน นี่คือแรงผลักดันล่ะและกำลังใจที่ดีของผมครับ แล้วสำหรับทุกท่านล่ะครับอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ท่าน จะประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนครับเป้าหมายชัดเจนครับตรงนี้ครับ วันที่ผมก้าวเข้ามาธุรกิจกิฟฟารีนผมเห็นแผนธุรกิจเขาบอกว่า สองถึงห้า ปีครับก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์ครับ และวันนี้ครับผมเองก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์เมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่ครับ ตรงนี้ครับกับรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปและสวัสดิการต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับ ผมยังไม่หยุดฝันครับ นะครับผมยังไม่หยุดฝันเขาบอกว่ารถคันนี้คือรถของผู้บริหารครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างท่านไดมอนด์หลายๆท่านที่มีรถเบนซ์ตรงนี้ครับผม นะครับผมเองก็ใฝ่ฝันครับแต่ได้ข่าวมาว่าคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไดมอนด์แล้วนะครับรุ่นของผมคงจะได้ขับเบนซ์เลยไม่ต้องซื้อใช่ไหมครับ โอ้โหนะวาสนาจริงๆนะครับตรงนี้นะครับผมนะฮะนี่คือรถในฝันครับและวันนี้ครับผมเองครับ ความฝันสูงสุดผมอยากที่จะมีบ้านครับ บ้านหลังใหญ่ๆครับแล้วติดป้ายหน้าบ้านว่าบ้านกิฟฟารีนครับ นะครับเอาไว้ทำไมครับหลายๆท่านบอกว่าก็ดีเหมือนกันนะหลังใหญ่ๆหลังนี้นะครับจะได้หากันกับภรรยาไม่เจอนะครับ <laughs> นะครับหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมนะฮะ และความฝันสูงสุดครับวันนี้ผมจะเป็น Diamond Grand Paradise ที่มีรายได้หนึ่งล้านถึงสามล้านบาทขึ้นไปต่อเดือนครับ ที่สำคัญวันนี้ที่กิฟฟารีนเราจะได้รับสิ่งที่เหนือความคาดหมายอยู่เสมอครับ วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาธุรกิจกิฟฟารีนผมไม่มีข้อมูลผมไม่รู้อะไรเลยครับ แต่วันนี้ครับก้าวเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนสามารถพัฒนาตัวเองครับ พอจะดูได้ใช่ไหมครับ <laughs> ได้ได้ได้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้กิฟฟารีนนะครับพัฒนาคนครับผมนะครับเราก้าวเข้ามาเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ที่กิฟฟารีนนะครับ วันนี้ครับ สิ่งหนึ่งครับที่ผมก้าวเข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ วันแรกที่ผมก้าวเข้ามาเนี่ยครับ ผมยังมองตัวเองไม่ออกว่าผมจะประสบความสำเร็จได้หรือเปล่า แต่มีบุคคลสองท่านครับ ท่านบอกว่าพีทำได้ พี่เชื่อว่าพีนี่แหละคือคนหนึ่งที่จะเป็น diamond ในกิฟฟารีนครับ อยากให้ทุกท่านปรบมือดังๆพร้อมกับ upline ของทุกท่านนะครับคุณไตรรัตน์รัตนวิจิตรและคุณเอกชยารัตนวิจิตร upline ของผมครับ ครับและนี่คือแบบอย่างครับ Diamond Grand Paradise ของกิฟฟารีนเราทุกๆท่านในที่นี้ครับผมอยากให้ท่านปรบมือให้กับ Diamond Grand Paradise ของเราทุกๆคนเลยครับ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับผมที่ผมจะต้องก้าวขึ้นไปสู่ Diamond แน่นอนนะครับ ครับวันนี้อยากจะบอกทุกท่านว่าที่กิฟฟารีนนั้นนะครับ เกิดขึ้นจากเจตนารมณ์ จากสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับ ผมได้อ่านเจตนารมณ์ของท่านนะครับท่านบอกว่า กำลังใจของท่านก็คือ ความภาคภูมิใจสูงสุดของท่านก็คือการได้เห็นคนไทยหลายแสนคนมีกำลังใจที่จะเป็นคนดีครับ และวันนี้ผมก็คือหนึ่งในนั้นครับที่มีกำลังใจที่จะเป็นคนดีครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านนะครับปรบมือดังๆเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะครับแพทย์หญิงนฤดีไพบูลย์ครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ผมก็มีบทกลอนนะครับมาฝากทุกท่านนะครับ เขาบอกว่าไม่มีคำว่าแพ้หากเราได้เริ่ม ไม่มีคำว่าอยู่ที่เดิมหากเราได้ค้นหา ไม่มีคำว่าเป็นที่หนึ่งหากยังต้องพึ่งพา ไม่มีคำว่าดีกว่าหากเราไม่สู้ทุกท่านในที่นี้ท่านเป็นนักสู้ใช่ไหมครับ สู้ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับผมนะครับวันนี้ผมเองนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับวันนี้เราจะก้าวไปเป็น Diamond Grand Paradise ด้วยกันนะครับ